ดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิก
สามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน แล้วเราจะมีละครใหม่ๆมาให้ดูมากกว่าใครๆ วิธีการสมัครก็ง่ายๆนะครับ แค่กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่คำอธิบายใต้คลิปสำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องของพี่ชายเสี่ยวอูที่มาจากโลกอื่น พร้อมกับพลังพิเศษและความสามารถในการกลืนกินวงแหวนวิญญาณ เรื่องราวจะเริ่มต้นตั้งแต่แม่เสี่ยวอูยังไม่ตาย มาดูกันว่าพี่ชายเสี่ยวอูจะทรงพลังแค่ไหนและเมื่อเจอกับถังซานเรื่องราวจะเป็นยังไง มาติดตามกันได้นะครับสำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลง 3 ช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงเช้า 8 นาฬิกา ช่วงเที่ยง 12 นาฬิกา 15 นาทีและช่วงเย็น 18 นาฬิกานะครับ สำหรับวันอาทิตย์กับวันจันทร์ เราจะลง 2 ช่วงเวลาเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือตอนเช้า 8 นาฬิกา ตอนเที่ยง 12 นาฬิกา 15 นาทีเรามารับชมตอนต่อไปกันเลยนะครับ ชายชราในชุดดำกล่าวอย่างเคร่งขรึมว่าแน่นอนว่าข้าจำได้ ขอบคุณผู้อาวุโสมู่เอินที่ปล่อยข้าไป ชายชราคนนี้จะจดจำความเมตตานี้ไว้เสมอ ในช่วงเวลาที่ผู้อาวุโสมู่เอินยังมีชีวิตอยู่ข้าไม่เคยปรากฏตัวเลย ตอนนี้ผู้อาวุโสมู่เอินได้จากไปแล้ว ตะเกียงก็ดับลง ความเมตตานี้จำกัดอิสรภาพของข้ามาหลายปีไม่มีใครจำกัดข้าได้อีกต่อไป แน่นอนในตอนนี้ข้าสามารถที่จะปรากฏกายได้ ข้าคิดว่าเจ้ากับเยี่ยนเซาเจ๋อเป็นสหายเก่าเพราะฉะนั้นพวกเจ้าไปได้แต่จะต้องทิ้งเด็กคนนั้นไว้ข้างหลัง เยี่ยนเซาเจ๋อยิ้มเล็กน้อยและกล่าวว่าจางเผิงเจ้านี่เก่งขึ้นเรื่อยๆจริงๆเจ้าสมคบคิดกับจักรวรรดิตะวันจันทราคงจะได้เจ้านายที่ดีมา ชายชราชุดดำพูดอย่างโกรธเคืองว่า พูดอะไรไร้สาระ ข้าไม่รู้ว่าจักรวรรดิตะวันจันทราคืออะไรไม่ต้องพูดมากรีบส่งเด็กคนนั้นมา ดวงตาของเซียนลินเอ๋อเย็นชาและพูดว่าถ้าเจ้าอยากได้เจ้าก็มาแย่งเอาไป ขณะที่เธอพูดร่างของเธอเข้าลอยอยู่กลางอากาศราวกับสายฟ้าสีฟ้าคราม วาบแสงชั่วพริบตาต่อมาเธอก็มาถึงเบื้องหน้าชายชราชุดดำชี้ไปข้างหน้าพร้อมหอกศึกในมือ ได้ยินเพียงเสียงคำรามดังสนั่นหวั่นไหวในอากาศแสงและเงามังกรสีฟ้าครามขนาดมหึมาฉายวาบอยู่ด้านหลังเซียนลินเอ๋อ ปลายหอกสงครามของเธอได้พุ่งไปยังชายชราชุดดำแล้ว ชายชราในชุดดำประสานมือไว้บนหน้าอก ลูกบอลแสงสีดำปรากฏขึ้นบนฝ่ามือของเขาทันที วงแหวนวิญญาณสองสีเหลืองสองสีม่วงและห้าสีดำ วงแหวนวิญญาณเก้าวงผุดขึ้นจากเท้าของเขาอย่างรวดเร็ว วงแหวนวิญญาณเก้าวงเปล่งรัศมีออกมาตามลำดับ ลูกบอลแสงสีดำได้ปิดกั้นหอกของเซียนหลินเอ๋อไว้แล้ว ในทันใดนั้น พื้นที่ทั้งหมดดูเหมือนจะพังทลายลงและหัวหวีเฮารู้สึกเพียงว่าเขาอยู่ในภวังค์และท้องฟ้าก็มืดลงทันที ในอีกด้านหนึ่งเซียนหลินเอ๋อยืนอยู่กับจางเผิง หมัดคืออาวุธของเขาทุกครั้งที่หมัดตีออกไป มีหมอกดำหนาปรากฏขึ้น วิธีการต่อสู้ของเซียนหลินเอ๋อก็ยิ่งดุเดือดขึ้น ทุกครั้งที่หอกในมือถูกแทงออกไป มังกรก็จะส่งเสียงดังกังวาน เสียงดังกังวานดังขึ้น จางเผิงคือผู้ที่บีบบังคับให้เขาถอยกลับกลางอากาศเหยียนเช่าเจ๋อกล่าวว่าวีเฮาระวังให้ดี การต่อสู้ระดับนี้หายาก และจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อการฝึกฝนของเจ้า ชายชุดดำผู้นี้มีชื่อว่าจางเผิง มันมีฉายาว่าพยัคฆ์แมงป่อง มันเป็นวิญญาจารย์ชั่วร้าย วิญญาณยุทธการต่อสู้ของมันจะต้องใช้เลือดสัตว์อย่างต่อเนื่องเพื่อพัฒนา หากพูดกันตามจริงแล้ว ความชั่วร้ายของมันก็ไม่ได้มากเกินไป อาจารย์ของข้าผู้อาวุโสมู่เอินเคยจับมันได้ เพราะวิญญาณร้ายในวิชายุทธของมันไม่แข็งแกร่งและมันไม่เคยทำร้ายใครสุดท้าย ท่านผู้อาวุโสมู่เอินก็ได้ปล่อยมันไป ข้าไม่ได้เจอกับมันมาหลายปีแล้ว ระดับการฝึกฝนของมันอาจจะถึงขั้นระดับพรหมยุทธ์ระดับสูงสุด มันรับมือยากจริงๆ ตอนนี้มันแค่ทดสอบกำลังของพวกเราเท่านั้น ความสามารถของวิญญาจารย์ร้ายยังไม่ปรากฏออกมาแต่ทว่าเป็นเพราะคุณสมบัติความชั่วร้ายของวิญญาณยุทธของมันยังไม่แข็งแกร่งนัก มันสามารถฝึกฝนจนถึงระดับพรหมยุทธ์ระดับสูงสุด มิฉะนั้นการรับมือวิญญาจารย์ร้ายระดับพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดเช่นนี้จะยิ่งยากขึ้นไปอีก พยัคฆ์แมงป่องพรหมยุทธ์จางเผิงล่าถอยอยู่ตลอดเวลา แต่เขาไม่ได้ตื่นตระหนกแต่อย่างใด เมื่อเผชิญหน้ากับการโจมตีอันดุเดือดของเซียนลินเอ๋อ เขาก็แอบประหลาดใจกับการป้องกัน เซียนลินเอ๋อคือผู้ฝึกฝนวิญญาณยุทธการต่อโซ่และเครื่องมือวิญญาณนำทางคู่ขนานกันไป ในด้านความแข็งแกร่งเยี่ยนเซาเจ๋อน่าจะมีช่องว่างอยู่บ้าง แต่พลังโจมตีของเธอกลับแข็งแกร่งได้ขนาดนี้เชียวหรือ เป็นไปได้อย่างไร หัววีเฮาจะปล่อยโอกาสอันดีนี้ไปได้อย่างไร แล้วรีบถามความสงสัยในใจทันที ท่านอาจารย์เยี่ยนเช่าเจ๋อ มังกรยักษ์ที่แปลงร่างจากด้านหลังอาจารย์เซียนลินเอ๋อ น่าจะเป็นวิญญาณยุทธของเธอ ร่างกายของเธอใหญ่คล้ายกับวิญญาณยุทธการต่อโซ่ ซึ่งน่าจะเป็นกายแท้วิญญาณยุทธการต่อโซ่ แต่วิญญาณยุทธการต่อสู้เธอกลับเหมือนมังกรมันเกิดอะไรขึ้น เยี่ยนเซาเจ๋อกล่าวว่า กายแท้วิญญาณยุทธจะถูกครอบครองเมื่อมีวงแหวนวิญญาณที่7แต่กายแท้วิญญาณยุทธการต่อสู้นั้นไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิงหลังจากค้นคว้าในโรงเรียนของเรามาหลายปีเธอได้บรรลุระดับ 95 และเข้าสู่อัครพรหมยุทธ์หลังจากนั้นเธอก็สามารถใช้กายแท้วิญญาณยุทธในรูปแบบอื่นได้ แม้ว่าพลังจะไม่แข็งแกร่งขึ้นแต่มันก็สามารถรักษารูปแบบการต่อสู้แบบมนุษย์ไว้ได้ สำหรับวิญญาจารย์ที่เชี่ยวชาญรูปแบบการต่อสู้หลัก เราสามารถดำเนินการต่อได้การรักษารูปแบบการต่อสู้แบบมนุษย์นี้เรียกว่าการครอบครองกายแท้จางเผิงไม่อาจต้านทานแรงกดดันอันหนักหน่วงของเซียนลินเอ๋อได้ทันใดนั้น เมฆดำทะมึนในอากาศก็รวมตัวกัน เขาตะโกนเสียงดังรั่นกำหมัดแน่นเสียงคำรามต่ำดุจเสือคำรามดังก้องไปในอากาศ คลื่นเสียงแรกคลื่นอากาศสั่นสะเทือนเซียนลินเอ๋อด้วยหอกสามเล่มรวด ร่างของจางเผิงพุ่งทะยานขึ้นอย่างรวดเร็วกลายเป็นเสือดำร่างยักษ์ในพริบตามันคือภาพสะท้อนกายแท้วิญญาณยุทธเสือดำยักษ์ที่เขาแปลงร่างเป็นนั้นมีความยาวมากกว่า15 เมตร หางสูงขึ้นสูงมีตะขอเกี่ยวที่ส่องแสงสีดำวาบโยบัดนี้เมฆดำทะมึนบนท้องฟ้าได้ปกคลุมไปทั่วเท้าของเขา ดวงตาสีม่วงเข้มคู่หนึ่งเปล่งประกายดุจแสงวาบ การเปิดปากของเขานั้นราวกับเสียงคำราม ท่ามกลางเสียงคำรามอันดุเดือดนั้นมีเสียงกรีดร้องนับไม่ถ้วนดังก้องอยู่ในกลางอากาศ กลุ่มเงาดำทะมึนถูกปลดปล่อยออกมาจากเมฆดำเบื้องล่างอย่างต่อเนื่องแปรเปลี่ยนเป็นสัตว์วิญญาณรูปต่างๆพุ่งเข้าใส่เซียนลินเอ๋อพร้อมกับเสียงกรีดร้องที่ดังก้องวิญญาณยุทธการต่อสู้ของจางเผิงพยัคฆ์แมงป่องถูกปลดปล่อยออกมาเซียนลินเอ๋อไม่อาจรักษาความได้เปรียบเดิมไว้ได้หอกในมือยังคงพุ่งทะยานหน้ายังคงรุกคืบแต่วิญญาณยุทธการต่อสู้เหล่านี้ค่อนข้างยากที่จะรับมือมันล้วนเป็นพลังฝึกฝนอันยาวนานของจางเผิงและยังมีจิตวิญญาณสัตว์ร้ายอันทรงพลังที่แฝงอยู่ในวิญญาณยุทธการต่อสู้ของจางเผิงในบรรดาจิตวิญญาณของสัตว์วิญญาณร้ายทั้ง12ตัวที่แฝงอยู่ในวิญญาณยุทธการต่อสู้ของจางเผิงนี้แต่ละตัวมีพื้นฐานการฝึกฝนเทียบเท่ากับวิญญาจารย์ในระดับ8วงแหวนแม้ว่าในระดับนี้จะไม่เพียงพอที่จะคุกคามเซียนลินเอ๋อแต่การต่อสู้แบบนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาเมื่อจิตวิญญาณหลักเหล่านี้ถูกโจมตีพวกมันสามารถดูดซับจิตวิญญาณสัตว์ไร้วิญญาณที่อยู่ข้างๆเพื่อเสริมพลังของตัวเองได้พยัคฆ์แมงป่องที่จางเผิงแปลงร่างเป็นกำลังจ้องมองไปที่จิตวิญญาณของสัตว์วิญญาณที่อยู่ข้างๆ ทันใดนั้นร่างกายของสัตว์วิญญาณตัวนั้นก็ค่อยๆหมดสติไป เมฆดำใต้ฝ่าเท้าของจางเผิงแผ่ขยายออกปกคลุมสนามรบอีกครั้ง หมอวีเฮาได้รับการปกป้องจากพลังวิญญาณของเหยียนเซาเจ๋อจึงไม่รู้สึกถึงความรุนแรงของพลังวิญญาณที่ผันผวนอยู่ภายนอกแต่ในเวลานี้ท้องฟ้าครึ่งหนึ่งกลับมืดมิดสายฟ้าสีครามแวบวับอยู่ภายในอย่างต่อเนื่องคงไม่เป็นการเกินจริงที่จะอธิบายว่านี่คือการเปลี่ยนสีของโลกสายตาของเหยียนเซาเจ๋อหันไปทางหนึ่งอย่างกระทันหันแล้วพูดอย่างแผ่วเบาว่า ในเมื่อเจ้าอยู่ที่นี่ เจ้าจะแอบอยู่ทำไม ออกมาสิ คนอย่างจางเผิงไม่มั่นใจพอที่จะรับมือข้ากับศิษย์น้องสองคนหรอก สมควรแล้วที่จะเป็นศิษย์เอกของพรหมยุทธเทพมังกร เจ้าสามารถรับรู้ได้ดี เสียงชายชราดังขึ้น ทันใดนั้นก็มีเสียงแตกดังขึ้นในอากาศ พร้อมกับร่างหนึ่งที่เดินออกมาจากเสียงนั้น มันเป็นชายชราเช่นกันแต่รูปร่างของมันดีกว่าจางเผิง ชายชราร่างสูงโปร่งหวีผมสีเงินอย่างประณีต ใบหน้าแดงก่ำราวกับเด็กทารก คิ้วยาวห้อยลงข้างแก้มทั้งสองข้าง มือไพล่หลัง ลอยอยู่กลางอากาศอย่างเงียบเชียบ พลังวิญญาณที่ผันผวนไม่หลุดออกมา แต่ไม่ไกลนักพลังวิญญาณที่ผันผวน ระหว่างหลินเซียนเอ๋อและจางเผิงจะสลายหายไปในระยะห่าง 10 เมตร จากร่างกายของเขาและไม่สามารถแพร่กระจายไปถึงตัวเขาได้เลย ใบหน้าของเหยียนเซาเจ๋อจริงจังขึ้นไม่เพียงเพราะชายชราที่เอ่ยถึงผู้อาวุโสมู่โดยตรง เมื่อเขาปรากฏตัวเท่านั้นแต่ยังเป็นเพราะเขาไม่รู้จักชายชราคนนี้ด้วยอายุของเหยียนเซาเจ๋อและตำแหน่งหัวหน้าแผนกวิญญาณยุทธการต่อสู้ของโรงเรียนซือไหลเคอร์ เขามักจะรู้จักพรหมยุทธ์ผู้มีชื่อเสียงโด่งดังในแผ่นดินใหญ่มาอย่างยาวนานอยู่เสมอ แต่เขาไม่เพียงรู้สึกถึงอันตรายร้ายแรงจากชายชราตรงหน้าเท่านั้น แต่ยังจำคนผู้นี้ไม่ได้อีกด้วย เมื่อเห็นสายตาที่ระมัดระวังของเหยียนเซาเจ๋อ ชายชราก็ยิ้มเล็กน้อยและกล่าวว่า ข้าไม่ได้ออกจากภูเขามาหลายปี เพื่อนเก่าของข้าส่วนใหญ่จากไปแล้ว น่าเสียดายที่แม้แต่ผู้อาวุโสมู่ก็ได้ขึ้นสวรรค์ วันนี้ชายชราคนนี้อยากจะรู้ว่าศิษย์เอกของผู้อาวุโสมู่จะสืบทอดมรดกของผู้อาวุโสมู่ได้จริงหรือไม่ ข้ามีชื่อว่าหลงเสี่ยวเหยา เจ้าจำข้าได้หรือไม่ หลงเสี่ยวเหยางั้นเหรอ เมื่อได้ยินชื่อนี้ร่างของเหยียนเซาเจ๋อก็สั่นสะท้านทันทีพลางคิดถึงใครบางคนในใจและอดไม่ได้ที่จะเอ่ยว่า เจ้าคือพรหมยุทธ์จักรพรรดิมังกร หลงเสี่ยวเหยางั้นเหรอ เจ้ายังมีชีวิตอยู่งั้นเหรอ หลงเสี่ยวเหยายิ้มเล็กน้อยพลางกับพูดว่าใช่ ข้าคือผู้เฒ่าที่ยังคงมีชีวิตอยู่ น่าเสียดายที่มู่เอินจากข้าไปก่อนหน้านี้แล้ว ณ จุดนี้ดวงตาของเขามีร่องรอยความโศกเศร้าลึกๆ หัวหวีเฮาซึ่งลอยอยู่ข้างตัวเหยียนเซาเจ๋อรับรู้ได้ว่าอารมณ์ของชายชราคนนั้นเป็นความจริง ความสบายใจดั้งเดิมของเหยียนเซาเจ๋อได้หายไปในชั่วพริบตา เขาไม่คาดคิดมาก่อนว่าพลังอันยิ่งใหญ่เช่นนี้จะปรากฏขึ้นท่ามกลางเหล่าบุรุษผู้แข็งแกร่งที่จิงหงเฉินพบเพื่อสกัดกั้นพวกเขาหลงเสี่ยวเหยาคือใคร เขาได้รับฉายาว่ามังกรศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืด ส่วนมู่เอินถูกเรียกว่ามังกรศักดิ์สิทธิ์แห่งแสง ทั้งคู่เป็นพรหมยุทธ์คู่กัน วิญญาณยุทธการต่อสู้ที่หลงเสี่ยวเหยาครอบครองคือมังกรศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืด ส่วนมังกรศักดิ์สิทธิ์แห่งแสงเป็นของผู้อาวุโสมู่เอิน ทั้งสองต่างกันสุดขั้วความมืดและแสงสว่างในวิญญาณยุทธการต่อสู้ของมังกร ฐานการฝึกฝนของทั้งสองในตอนนั้นอยู่ระหว่างจุดเดียวกันต่อมาพรหมยุทธ์จักรพรรดิมังกรหลงเสี่ยวเหยาได้หายตัวไปอย่างกระทันหันด้วยเหตุผลที่ไม่ทราบแน่ชัดและเมื่อเขาหายตัวไปจากแผ่นดินใหญ่เหยียนเช่าเจ๋อก็ยังไม่เกิดแน่นอนว่าพวกเขาไม่เคยเห็นพลังอันยิ่งใหญ่เช่นนี้มาก่อน เหยียนเช่าเจ๋อสูดหายใจเข้าลึกๆแทบจะสงบความตื่นเต้นลงไม่ได้พลางโค้งคำนับเล็กน้อยเหยียนเช่าเจ๋อพูดขึ้นว่าข้าขอคารวะผู้อาวุโสหลงข้าไม่คาดคิดว่าท่านจะยังคงมีชีวิตอยู่และจะได้พบกับผู้อาวุโสหลงในช่วงชีวิตของข้า หลงเสี่ยวเหยาถอนหายใจพลางกับพูดว่าหลายปีมานี้ข้าไม่มีหน้าที่จะกล้าเผชิญหน้ากับมู่เอินเลย ข้ารู้สึกสงสารเขามาก หากเขาไม่ตายข้าคงไม่ได้ออกมา แต่เมื่อเขาจากไปจริงๆข้าก็เสียใจมาก ข้าไม่กล้าที่จะยืนต่อหน้าเขาได้ยอมรับผิดต่อเขาเลย หัวใจของเหยียนเส้าเจ๋อสั่นเล็กน้อยพลางกับพูดว่าผู้อาวุโสหลงข้าได้ยินอาจารย์พูดกับข้าว่าท่านกับอาจารย์เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมากในตอนนั้นถึงท่านจะมีวิญญาณยุทธการต่อสู้มังกรแห่งความมืดแต่ท่านกลับซื่อตรงและทำไมวันนี้ หลงเสี่ยวเหยาส่ายหัวและพูดว่า มู่เอินไม่ได้บอกเจ้าจริงๆว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างเราเมื่อก่อนเขาแค่ช่วยรักษาหน้าข้าเท่านั้นเอาละลืมมันไปเถอะวันนี้ต่อหน้าศิษย์ของมู่เอินข้าจะเป็นคนช่วยชีวิตเจ้าเอง เหยียนเซาเจ๋อไม่เข้าใจว่าทำไมหลงเสี่ยวเหยา ถึงปรากฏตัวเป็นศัตรูที่นี่แต่เมื่อมองดูหลงเสี่ยวเหยาแล้วดูเหมือนจะมีบางอย่างที่ไม่อาจบรรยายได้ดวงตาของเขาหรี่ลงเล็กน้อยก่อนจะยิ้มอย่างขมขื่น ท่านผู้อาวุโสหลงท่านเป็นคนที่ทรงพลังมากจะมารังแกตัวเล็กๆแบบเราได้อย่างไร หลงเสี่ยวเหยากล่าวว่าไม่ต้องพูดถึงเหตุผลอื่นข้าเป็นหนี้บุญคุณของผู้ที่มีพระคุณต่อข้าเพราะฉะนั้นเมื่อเขาใช้ข้าข้าจะต้องใช้เอาละเจ้าจะต้องรับการโจมตีของข้า3 ครั้งถ้าเจ้าทนได้เจ้าก็รับเจ้าตัวเล็กนี้ไป ถ้าเจ้าทนไม่ได้เจ้าตัวเล็กนี้จะเป็นของข้าและเจ้าก็ไปได้เหยียนเซาเจ๋อรู้สึกวิตกกังวลมากและกล่าวว่าผู้อาวุโสหลงคือพวกเรา
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ